ลูกสาวแม่ สวยจังเลยค่ะไหนให้แม่ดูสิหมุนตัวลูกหมุนตัวให้ดูหน่อยโอ้สวยจริงๆสวยไหมคะ
สวยมากเลยค่ะ สวยจริง
ตื่นเต้นเลยโอ้นี่ต้องเป็นวันดีที่สุดเลยนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แก นี่แกมาที่นี่ได้ยังไง แล้วพี่ลบล่ะ
คือว่า พี่ลบถูกลักพาตัวครับ ผมก็เลยมาเป็นเจ้าบ่าวแก้ขัดให้คุณโรสก่อนไงครับหรือว่า จะเอาไปเป็นเจ้าบ่าวถาวรก็ได้นะครับผมยินดี
ไอ้บ้าไอ้บ้าฉันไม่แต่งงานกับแกหรอกเฮ้ยแล้วพี่ลบอยู่ไหน ใครลักพาตัวพี่ลบไปแกบอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะตอน
บอกว่าได้ยินแต่ดูนี่ คือเป็นคนชอบเล่นแรงนะครับ ว้าว
นี่แกไม่รู้ได้ยังไงวะ ว่าใครลักพาในรถไป
แล้วทำไมถึงไม่ไปช่วยแต่รบฮะในตอด
คือ ผมพยายามช่วยแล้วครับ ตัวใหญ่อย่างกับนักกล้ามผมยังสูงไม่ถึงหัวไหล่เขาเลยจะไม่สู้เขายังไงล่ะครับ
ถ้าอย่างนั้นเรามาคิดกันดีกว่า ว่าจะบอกนักข่าวยังไงเรื่องยกเลิกการแต่งงาน
ฉันไม่สนหรอกว่าคุณจะบอกนักข่าวยังไง แต่ตอนนี้ไปตามนักรบมาช่วยกอบกู้ชื่อเสียงของลูกสาวฉันดีกว่า ไม่อย่างนั้นน่ะ ฉันจะฟ้องครอบครัวคุณ ให้ล้มละลายทั้งตระกูลเลย
อ้าวทำไมพูดจาอย่างนั้นล่ะคะคุณราศี เราก็เสียหายกันทั้งสองฝ่ายนะคะ
โรส แม่เคยบอกลูกแล้วใช่ไหม ว่าแต่นักรบนั้นไม่คู่ควรกับลูกเลยไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมถึงจะต้องเอาชนะผู้ชายคนนี้ แล้วเป็นยังไงเห็นไหมเห็นผลที่ลูกทำไหมว่ามันเสียหายทั้งหมดเนี่ย
คุณแม่อย่าเพิ่งมาซ้ำเติมโรสตอนนี้สิคะ
ในงานเขาโวยวายอะไรครับ
ถึงโรสจะเล่นงานพวกนั้นเข้าคุกไม่ได้ แต่โรสก็มีวิธีที่จะทำให้อนาคตของแป้งดับได้
โทษนะคะโทษนะคะ
อย่าลืมนะคะ ว่าโรสมีสื่ออยู่ในมือ
คุณมาทางนี้ค่ะ
โรสจะทำให้ใครเป็นนางฟ้าหรือว่านางมารก็ได้
ปิดเดี๋ยวนี้เลยนะ
และอย่าคิดว่าโรสไม่รู้นะคะ
ใครเป็นคนทำ
ว่าที่คุณพ่อคุณแม่พี่รบอยากให้เราแต่งงานกัน
บอกมาสิว่าใครเป็นคนทำ
ก็เพราะหวังที่จะได้ทั้งตัวโรส
จูนเองนี่แหละค่ะที่เป็นคนทำคุณโรสขา
และทั้งบริษัท แต่เสียใจด้วยนะคะเพราะว่าหลังที่เราแต่งงานกันแล้ว โรสจะเอาหุ้นของคุณพ่อพี่รบคืน แล้วโรสก็จะได้ควบคุมทุกอย่างทั้งบริษัทแล้วก็พี่รบด้วย
ร้ายจริงๆคิดไม่ถึงเลยนะเนี่ย
มันนางมาร้ายตัวแม่เลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับ
ใช่
งานแต่งงานคุณโรสทั้งทีนะคะจะไม่มีเรื่องเซอร์ไพรส์เลยเนี่ยมันก็คงจะไม่สนุกสิคะคุณโรสค่ะ
แกคิดว่าแกทำแบบนี้แล้วแกจะรอดตัวไปได้ง่ายๆเหรอ พวกแก จะไม่มีทางที่จะได้ยืนอยู่ในวงการนี้อีกต่อไป
ตายแล้ว คุณโรสคงเหมือนกันล่ะค่ะ หลังจากวันนี้ก็คงจะไม่มีหน้ามองใครได้อีกแล้ว ไม่คิดเลยนะคะทุกๆคนว่าหน้าสวยๆอย่างเงี้ยจะทำเรื่องชั่วร้ายได้ถึงเพียงนี้อะค่ะ <laughs> แย่มากๆเลยอะ
เรื่องแค่เนี้ย พวกแกทำอะไรฉันไม่ได้
คุณโรสก็คอยดูสิคะจูนเนี่ยจะเอาเทปต้นฉบับเนี่ยนะคะไปให้นักข่าวทุกสำนักเลยล่ะค่ะแล้วที่สำคัญนี่นะคะจูนเนี่ยจะอัพรูปลง Twitter High Five แล้วก็ Facebook ด้วยค่ะรับรองเลยนะคะคนเนี่ยจะได้เห็นถึงความชั่วของคุณโรสเนี่ยทั่วเลยล่ะค่ะ
เอาตัวพวกมันออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะแกอยู่ไหนมาจับอีกกระเทยสองคนนี้อย่าให้มาเห่าหอนอยู่ที่นี่แล้ว เร็ว
พี่จูนรีบเอาไก่มาอุ้มลงไปฆ่าค่ะทำยังไงดีคะ
อย่างบ้าแกก็ต้องหนีสิหนีเร็ว
คุณโรสครับคุณโรส
คุณโรสคะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับคุณโรสครับตกลงว่าคลิปที่หลุดเป็นเสียงคุณโรสจริงๆเพราะเรื่องนี้หรือเปล่าครับคุณนักรบถึงยกเลิกแต่งงาน
โรสเป็นคนยกเลิกงานแต่งงานเองค่ะไม่ใช่พี่ลบ
แล้วเรื่องที่คุณโรสบังคับให้คุณนักรบแต่งงานด้วยจริงหรือเปล่าคะ
คุณโรสใช้เงินซื้อตัวคุณนักรบถึง50 ล้านเลยเหรอคะ
ทำไมคุณต้องใช้เงินซื้อผู้ชายด้วยครับทั้งๆที่คุณโรสเองก็เพียบพร้อมทุกอย่างคุณกลัวจะไม่ได้แต่งงานหรือไงครับ
แล้วรายการเรียลิตี้ของคุณบิดเบือนความจริงขายคนเหมือนสินค้าคุณโรสจะแก้ตัวยังไงคะ
คุณโรสแย่งคุณนักรบมาจากน้องแป้งเพราะความรักจริงๆหรือเพราะว่าเหตุผลทางธุรกิจคะ
โรสไม่ได้แย่งใครค่ะ พี่ลบเป็นคนขอโรสแต่งงานเอง คนที่ถูกบีบบังคับครั้งเนี้ยก็คือโรสต่างหาก คุณพ่อของคุณแม่พี่รบใช้เล่ห์เหลี่ยมหลอกลวงให้โรสแต่งงานกับพี่ลบหวังจะฮุบบริษัทเพราะว่าไม่มีปัญญาจ่ายเงินค่าหุ้น คนที่ตกเป็นเหยื่อครั้งเนี้ยก็คือโรสนะคะ โรสถูกทำร้ายจิตใจถูกหลอก ก็เลยยกเลิกงานแต่งงานนะคะ
แล้วคลิปเสียงนี่แหละครับคุณโรสจะอธิบายว่ายังไงนี่ครับ
แต่อย่าหวังนะคะ ว่าพี่โรสจะกลับไปยุ่งเกี่ยวกับแป้งได้อีก ถึงโรสจะเล่นงานพวกนั้นเข้าคุกไม่ได้ แต่โรสก็มีวิธีที่จะทำให้อนาคตของแป้งดับได้ อย่าลืมนะคะ ว่าโรสมีสื่ออยู่ในมือ โรสจะทำให้ใครเป็นนางฟ้าหรือว่านางมารก็ได้
ว่ายังไงครับคุณโรส
ว่ายังไงคะคุณโรสเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคะคุณโรส ช่วยตอบด้วยนะคะคุณโรส
ตอบจริงๆค่ะ
แถลงข่าวด้วยค่ะคุณโรสคะ
เห็นผลลัพธ์โง่ๆของแกแล้วหรือยัง ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมแกถึงยอมทำลายอนาคตเพียงเพื่อผู้ชายคนเดียว
โรสไม่ได้ทำเพื่อพี่ลบนะคะ โรสทำทุกอย่างเพราะว่าตัวโรสเอง ถ้าโรสจะแต่งงานกับพี่ลบ ชีวิตของโรสก็จะสมบูรณ์แบบ โรสไม่ได้ต้องการเป็นผู้หญิงที่เก่ง แต่โรสต้องการเป็นผู้หญิงที่มีความสุข มีทุกอย่างในชีวิต
แล้วแกได้สิ่งที่แกต้องการไหม ตอนนี้แกไม่เหลืออะไรแล้ว
โรสทำผิดพลาดไปแค่ครั้งเดียวนะคะคุณแม่
ก็ไอ้ความผิดพลาดครั้งเดียวครั้งเนี้ยมันทำลายชีวิตลูกทั้งชีวิต ตอนเนี้ยคณะกรรมการบริษัท กำลังจะประชุมเพื่อจะเอาแกออกจากตำแหน่ง โทษฐานที่แก ทำลายชื่อเสียงของบริษัท
งั้นคุณแม่ก็ช่วยคุยให้โรสนะคะ
ใครจะไปช่วยแกได้ล่ะ ตอนนี้ไม่มีใครเขาฟังหรอก คืนฉันไปช่วยอีกคนเขาก็เด้งฉันสิ เอางี้ ตอนนี้ หลบไปอยู่ที่ไหนไกลๆซะก่อน รอให้เรื่องนี้จบแล้วค่อยกลับมา
ไม่ค่ะ โรสจะไม่ไปไหนทั้งนั้น โรสจะอยู่เคลียร์ชื่อเสียงของตัวเองก่อน
แกจะให้บริษัทเจ๊งหรือไง ตอนนี้ไม่มีใครดูรายการของเราแล้ว ยังไงซะ ธุรกิจก็ต้องมาก่อน ชื่อเสียงของแก ยังไม่มีค่าเท่ากับความอยู่รอดของบริษัท
หมายความว่าไงคะ หมายความว่า เรื่องเงินต้องมาก่อน แล้วชีวิตของโรสจะเป็นยังไงก็ช่างมันเหรอคะคุณแม่
ก็คงต้องเป็นอย่างนั้น ลูกทำตัวลูกเองนะ
คุณแม่
ยังไม่เจอ หนทางใดให้ เดินไป คำว่ารัก มันบงการให้ฉันทำไป
คุณกลัวแพ้เหรอ ขุนถึง
แต่ตอนนั้นฉันมีความจำเป็น
แล้วคุณคิดว่ามันแฟร์สำหรับคนประกวด
อย่าให้ฉันโพส
1 2
ก็ต้องโพสแข่งกันนิดนึงเพราะอย่างนู้นมันโพสเวอร์ตลอดเวอร์ตลอด
อย่างเงี้ยเราเป็นแฟนกันต่อไปแน่ๆไม่เบื่อ
และตอนนี้นะแกก็อย่าทำตัวให้มันเสียชาติเกิดความเป็นกระเทยไทยได้ดี อย่าเอาความศักดิ์ศรี ทำไงดี
นี่แต่ว่าเรื่องมันมวย
คนแบบนี้มันท่าทางจะยากนะครับนักพีชา
บริการถึงใจ ไม่เสี่ยงค่าเวลาไม่เสี่ยงอะไรก็ไม่รู้
อะไรวะ
ที่คิดทุกอย่างทุกเวลาเป็นเรื่องทุย
ถ้าพี่รบห่วงว่าจะจัดงานไม่ทันก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าหนูเลือกหมด
เพราะไม่ใช่คุณคนเดียวนะคะที่จะต้องรักฉันรักฉันรักฉัน
แป้ง จะมีโปรแกรมชกนอกไฟไฟนอกชก
นี่แกจะให้ฉันล้มมวยเลยหรือไง